อ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ ที่แวะป้อนผลไม้ให้กับอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะ วันนี้ก็ต้นสับปะรดมาส่งน้องแล้วนะคะพ่อควานแม่ควานอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านเลยนะคะ แม่แม่ ที่รักและเอ็นดูนะคะ แวะนะคะ ป้อนผลไม้หวานๆให้กับอ้วนน้อยนะคะอ่าได้มีคะแนนนะคะ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ซื้อแปลงหญ้าให้น้องนะคะ พ่อควานแม่ควานอ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณนะคะแม่ นี่มีต้นสับปะรดกินแล้วนะอาอ้วน นะอาอ้วนน้อย กราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณทุกๆตะกร้าผลไม้นะคะ ทำให้น้องมีคะแนนนะซื้อต้นสับปะรดซื้อแปลงหญ้ากินในทุกๆวันนะคะแม่แม่ ครอบครัวอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ตลอดปีตลอดไปค่ะแม่อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้น เดินทางปลอดภัยทุกๆการเดินทางนะคะ วันนี้ครอบครัวอ้วนน้อยกราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณครับหรือยังมงคล อ่าไหนขอบคุณครับก่อนเร็วๆขอบคุณหล่อๆยังไงเอ่ยไหน ไหนเร็วๆเดี๋ยวค่อยกินเร็วๆไหนขอบคุณครับหรือยังครับ ไหน นี่ เสียงด้วยวะไหนขอบคุณครับหรือยังล่ะอ้วน นะขอบคุณครับก่อนเร็วๆเร็วๆไหนครับ โอ้ยเสียงหายเนาะนะคะแม่แม่ อ้วนน้อยกราบขอบพระคุณครับผม โอ้ย ไหน สับปะรดอ้วนน้อยนะคะแม่แม่นะคะครอบครัวอ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณค่ะ